ก่อนเริ่มวิดีโอนี้เราขอบอกก่อนว่าวิดีโอต่อไปจะเป็นรีวิว Google Pixel 9 นี้แล้ว แต่ว่าตอนนี้มาดูวิดีโอนั้นก่อน เราว่าเราเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนและการตื่นนอนมาสักพักแล้วอะเพราะว่า เราว่าเราติดมือถือติดอินเทอร์เน็ตอะ พูดถึงมือถือวิดีโอต่อไปเป็นรีวิว Google Pixel 9 แล้ว แต่ขอทำวิดีโอนี้ก่อน เนี่ยเราว่า มันเลยทำให้เรานอนดึก แล้วด้วยความที่เรานอนดึกเราก็เลยตื่นเช้ายาก ทั้งๆที่เราอยากเป็น morning person จะได้ตื่นมาทำอะไร มีเวลาชีวิตเยอะๆบ้าง เวลาเราตั้งปลุกทีไรอะมันแบบ รำคาญเสียงนาฬิกาปลุก แล้วเราแบบ snooze แล้ว snooze อีกจนบางครั้ง snooze เป็นชั่วโมง เราก็ยังนอนต่อ ซึ่งมันแบบไม่ดีเลย จนกระทั่งเราได้มาใช้ Nintendo Sound Clock Alarmo นี่คือนาฬิกาปลุกของ Nintendo ที่ เราบอกเลยว่าตั้งแต่เราใช้เนี่ย เราตื่นภายใน 2 ถึง 4 นาทีเลยอะแบบว่ามีประวัติอยู่ด้วย มันตื่นง่ายมากก็ตื่นอย่างสดชื่น มันคืออะไรเหรอ นี่ก็คือนาฬิกาปลุกจาก Nintendo ที่ มันสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของเราได้ และ ปลุกเราด้วยเสียงจากเกม Nintendo แล้วเวลาที่เราจะหยุดหรือ snooze alarm เราก็ไม่ใช่กดปุ่มเฉยๆนะ มันจะตรวจจับว่า เอ้ย ถ้าเราขยับ นิดนึงอะเสียงก็จะเบาลงเบาลง ถ้าเราหยุดขยับเสียงก็จะดังขึ้นนิดหน่อย แล้วเราขยับมากพอ มันก็จะ snooze ให้ เสียงก็จะเป็นแบบ
It responds to your body's
วุ่นวาย น้อยลงอะถ้าเราอยากให้เสียงวุ่นวายน้อยลง แล้วก็ต้องขยับตัวให้มากพอที่จะเสียงเบาลงได้ แต่เสียงก็ยังเล่นอยู่นะ แล้วถ้าเรานิ่งไปอีกเสียงก็จะวุ่นวาย ตื่นเต้นขึ้นมาอีก ซึ่งมันก็จะเป็นการบังคับทางอ้อมให้เราแบบ เอ้ย ตื่นตัวขึ้นด้วย ไม่ใช่ว่ากดปุ่มปุ๊บแล้วก็ยังง่วงอยู่ และเราจะหยุดนาฬิกาปลุกด้วยการลุกออกจากเตียงโดย ให้พ้นเตียงเลยอะถึงจะหยุดมาพูดกันแล้วกันนะว่าจุดขายของอันเนี้ยมันมีอะไรบ้างก็คือ หนึ่งเลยอย่างที่พูดไปแล้ว หยุดนาฬิกาปลุกด้วยการขยับ เพราะมันมี motion sensor และในเวลานอนของเราเนี่ยที่เราตั้ง bedtime ไว้อะมันสามารถเล่นเพลงกล่อมให้เราหลับได้ด้วย ซึ่งเสียงกล่อมให้เราหลับและเสียงนาฬิกาปลุกอะตอนนี้มีจากเกม 5 เกมนี้ แต่ว่าใครที่เป็นสมาชิก Nintendo Online Service ซึ่งเวลาใช้เล่นเกมออนไลน์ของ Nintendo ก็ต้องเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราจะสามารถได้ เสียงใหม่ๆในอนาคต เช่นจากเกม Animal Crossing New Horizon แล้วก็เกม Mario Kart 8 Deluxe และด้วยความที่มันมี motion sensor เนี่ย มันสามารถบอกเราได้ว่า เอ้ย เมื่อคืนเราอยู่ในเตียงนานเท่าไหร่ เราขยับเยอะน้อยแค่ไหน แล้วเราใช้เวลา snooze นานเท่าไหร่กว่าเราจะลุกออกจากเตียง และแน่นอนเหมือนกับ tech ต่างๆเดี๋ยวนี้นะ อันนี้ก็เป็น USB-C และสามารถต่อ Wi-Fi ได้เพื่ออัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วก็รับเสียงใหม่ๆที่เราบอกอ๋อแล้วก็มีให้ใช้แบบว่าให้เสียงดังทุกชั่วโมงเหมือนนาฬิกาได้ด้วยนะ เป็นนาฬิกาปกติ ไม่ต้องห่วงว่ามันแสงจะแยงตา เพราะว่าตอนกลางคืน ถ้ามันไม่เห็นว่าใครขยับหรืออะไรอยู่อะจอมันจะมืดไปเลยแต่ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่ากี่โมงแล้วเราหันมาดูปุ๊บมันรู้ว่าเราขยับมันก็จะสว่างให้เราแล้วเราปรับความสว่างได้บอกว่าเฮ้ยอยากให้สว่างสุดเท่าไหนมืดสุดเท่าไหนการอันนี้นะ record ที่เราบอกว่านี่นอนไป track การนอนว่านอนอยู่ในเตียงเท่าไหน ใช้เวลานานเท่าไหร่ในการลุกออกจากเตียงเนี่ยอย่างในหน้า record นะก็จะบอกว่าเราใช้เวลานานเท่าไหร่ในการ snooze กว่าที่เราจะลุกจากเตียงมี3นาทีมี2นาทีส่วนบางวันนี่0นาทีเลยก็คือแบบตื่นอย่างสดชื่นแล้วหน้านี้ก็จะดูว่าเราขยับเยอะน้อยเท่าไหนตอนอยู่ในเตียง เอ๊ะมันจะเก็บไว้2หรือ3เดือนย้อนหลังนี่แหละคือจะไม่เก็บเกินกว่านั้นแล้วก็ไม่ได้ส่งไปไหนด้วยเดี๋ยวจะ ใส่ไว้ให้ตรงนี้แล้วกันเพราะเราจำไม่ได้เดี๋ยวเช็คก่อน เราว่าสิ่งเนี้ยมันช่วยให้เราแบบว่า มันเปลี่ยนชีวิตจริงๆแล้วจาก ที่เราบอกไปว่าเราเป็นคนตื่นออกจากเตียงยากมากๆอันนี้อย่างที่เห็นไปแล้วใช้เวลาโดยเฉลี่ยประมาณไม่เกิน7นาทีในการลุก อันนี้ใช้เวลาอย่างที่เห็นว่าส่วนมากในวันของเราก็ใช้เวลาไม่เกิน 2-3 นาทีแล้วก็ลุกออกจากเตียงแล้ว แล้วแต่ละวันที่เราเข้านอนน่ะมันจะแบบ ตั้งตารอว่า เฮ้ยเสียงที่จะปลุกเราในวันพรุ่งนี้เป็นยังไงนะเพราะเราตั้งให้มันแรนดอมเสียงไว้ด้วยเสียงมีเยอะมากเราชอบเสียงจากเกมทุกเกมที่มันใส่มาให้เลยข้างบนนาฬิกาปลุกตรงนี้ก็จะเป็นไฟด้วยนะมันจะเป็น กระพริบได้มีแสงมีปุ่ม back ตรงนี้แล้วก็ปุ่ม notification กดรูปจดหมายกดมาก็จะบอกว่าเนี่ยเช่น มันจะแจ้งบอกเราว่าเดี๋ยวจะมีเสียงใหม่ๆให้โหลดนะ ถ้าเราเป็นสมาชิก Nintendo และลิงก์ Nintendo อยู่ แล้วก็เนี่ย เช็คเฟิร์มแวร์จากอินเทอร์เน็ตได้เลยเพราะเราต่อ Wi-Fi ไว้แล้ว เฮ้ย วันนี้เช็ค notification แล้วบอกว่ามี new alarms มี เสียงใหม่มาแล้ว จะต้องไปเช็ค Twitter ของ Nintendo ว่าเสียงจาก Animal Crossing กับ Mario Kart มาแล้วเหรอ อันนี้คือ 5 นาทีแรกของวันที่ 12 ธันวา <laughs> นี่ใช้ iPad Air M2 ถ่ายเพราะว่าไม่ได้เตรียมกล้องมาเลยเพราะนี่กำลังจะนอนแล้วนี่มันเที่ยงคืนแล้ว โหลดใกล้เสร็จแล้ว ดูซิว่า จะมีเสียง Mario Kart เป็นยังไงมั่ง โย้ย เฮ้ยตื่นเต้นเฮ้ย ดูเลยว่าเสียงเป็นไงมั่ง เย้ Mario Kart เย้ อยากจะฟังเลยอ่ะ โอ้ มี Twisted Mansion อ๋อ Animal Crossing ยังไม่มา แต่ Mario Kart มาแล้ว เฮ้พรุ่งนี้ลองด้วยอันนี้เลย ลองเลือกคราวนี้ไม่ random อู้ ก็เอา9:30แล้วกัน 9:25ดีไหมนะ 9:30แล้วกัน เย้ เฮ้ย เจ๋ง ลองขยับดู เมื่อกี้มือไปโดนปุ่มหยุดอัดใน iPad นี่ ขยับทางไหนมาริโอก็ ขับรถไปทางนั้น ตอน set up นาฬิกานี้ครั้งแรกเนี่ย ก็คือแน่นอนเสียบสาย USB-C ซึ่งเขามีมาให้ด้วย Nintendo มีมาให้ แต่เราใช้ของเราเองเพราะมีเยอะมาก เก็บสาย Nintendo แท้ไว้เป็นที่ระลึกของสะสม เสียบปุ๊บมันก็จะประมาณว่าเหมือน tutorial ให้เราอะบอกว่าอ่ะวางนาฬิกาไว้นะ ขยับซ้ายขยับขวา โอเค ขยับหน้าขยับหลัง จะเป็นการทดสอบว่าเนี่ย motion sensor ใช้ได้จริงๆ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็คือ set up ว่าเอ้ยเตียงเราขนาดเท่าไหร่ มีแบบ king size มี full size ประมาณนี้เราจะวางตำแหน่งไหนของเตียง อันเนี้ยถ้าเกิด อ่านผ่านๆน่ะก็อาจจะละเลยและทำผิดได้ก็คือ มันจะให้เลือกตำแหน่งว่าเราจะวางนาฬิกาตำแหน่งไหนเทียบกับเตียงของเรา มันจะมีด้านบนเตียง ด้านข้างเตียง ตรงกลางเตียง ในรูปมันอาจจะ misleading นิดหน่อยเพราะว่าในรูปแต่ละตำแหน่งที่มันวางอ่ะ มันโชว์รูปนาฬิกาหันแบบผิดด้าน ไม่ใช่ผิดด้าน หันไม่เหมือนกัน อันนี้สุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะวางตำแหน่งไหนของเตียงอ่ะ สุดท้ายเราก็ต้องหันนาฬิกามาให้เล็งไปตรงกลางเตียงอยู่ดี ถึงจะ motion sensor ทำงานได้อย่างดีที่สุด ก่อนที่เราจะไปดู video ที่เราใช้มันตั้งปลุกเราจริงๆ แล้วว่ามัน detect movement เรายังไงเนี่ย จะบอกก่อนว่าถ้าเกิดตั้ง hourly chime ไว้ก็คือเสียงที่จะดังทุกชั่วโมงเนี่ย มันจะไม่เล่น ในระหว่างที่ bedtime ที่เราตั้งไว้ สมมุติเราตั้ง bedtime ไว้4ทุ่ม2ทุ่มมันก็จะดังตอน2ทุ่ม3ทุ่มมันก็จะมีเสียงดังว่า3ทุ่มแล้วแต่4ทุ่มมันจะไม่ดังละเพราะว่าเราตั้ง bedtime ไว้เป็นเวลาที่เราจะนอน Sleepy Sound จะเล่นเมื่อ เราจะ หลังเราตั้งเวลา bedtime ไว้ สมมติตั้งไว้45มันก็จะยังไม่ดังจนกว่าเราจะเข้ามานอนในเตียง สมมติ 45ดีกว่าเอาได้ไง45แล้ว สมมติเราเข้ามานอนบนเตียง ชึบ นี่ไง มัน detect ว่าเราเข้ามานอนในเตียงละ มันก็จะเล่นเสียง สมมติว่าหลับ นี่ เสียงกล่อมให้หลับ โชว์สถิติการนอนหลับของวันก่อนด้วย ตั้งไว้อย่างที่เราบอกสมมติตั้งไว้4 ทุ่มถ้าเรานอนอยู่ในเตียงตั้งแต่แบบ 3 ทุ่ม 58 นาทีอย่างเงี้ยนิ่งๆนิ่งๆไปจนเลย4 ทุ่มมันก็จะไม่ดังต้อง4 ทุ่มแล้วเราแบบ ลุกไปไหนอีกทีแล้วเข้ามานอนในเตียงใหม่มันถึงจะ trigger ว่าเอ้ยเนี่ยเล่นเพลงกล่อมนอนนะโอเคไปดูสาธิตการใช้งานกันว่าใช้ Nintendo Sound Clock Alarmo ปลุกเราให้ตื่นเป็นยังไง สมมติว่าเป็นกลางคืนนั้นหลับอยู่ นี่ปิดตา นี่ค่ะถึงเวลาตั้งปลุกละ สมมติว่าเราไม่ลุกนะ เสียงจะค่อยๆดังขึ้นนี่เรา จะไม่ขยับอยู่นะ สมมติว่าเราตื่นยาก ดังขึ้นแล้วถ้าเราขยับมันจะเป็นการ snooze ทุกครั้งที่เราขยับเนี่ย พอขยับเยอะก็ถือว่า snooze สำเร็จเสียงมันก็จะเบาลงมาช่วงหนึ่ง สมมตินอนต่อ <laughs> เป็นการตื่นที่สนุกอะเนี่ยทุกครั้งที่เราขยับมันก็จะมีมาริโอ หรือตัวละครจากเกมที่เราเลือกเป็นเสียงไว้จะบอกว่า เนี่ยมัน detect เราขยับอยู่นะ ขี้เกียจรอแล้วสมมติลุกเลยฮึบ เวลาลุกออกจากเตียงก็จะมีเสียงฉลองให้เราแต่ถ้าเกิดหลังจากเรา dismiss นะครับนี่ไง มันจะมีแท็บว่า ถ้าเรามาอยู่ในเตียงเนี้ยเรานิ่งๆถ้าเราไม่ขยับเลย เราแท็บไปมันก่อน ถ้าเราไม่ขยับเลยเนี่ยเดี๋ยวเสียงมันจะปลุกเราอีก นี่แท็บเริ่มมาแล้ว สมมติว่าเราหลับ เฮ้ยขยับมันเลย reset ใหม่ต้องนิ่งก่อนสมมติเราแบบ นี่ไง ถ้าเราแบบ หลับไปอีกทีก็จะนิ่งใช่ไหมมันก็จะมาปลุกอีกครั้ง เดี๋ยวลองไม่ขยับดู สนูซได้แล้ว แล้วถ้าเกิดลุกก็จะมีเสียงฉลองให้เรา แล้วนาฬิกามันก็จะยกเลิกการปลุกเราไปเอง ถ้าเกิดเราไม่กลับมานอนต่อภายใน1ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้มันแบบหยุดจริงๆโดยที่เราอยากจะนั่งทำอะไรต่อบนเตียงแล้วกด เนี่ย ถ้าเกิดสีขาวกระพริบอยู่คือว่ามันจะปลุกอีกนะใน1ชั่วโมงถ้าเรานิ่ง แล้วก็กดไป โอ้ย stop the alarm แล้วกด stop นี่แบบนี้ เราสามารถพูดได้เลยนะว่า Nintendo Sound Clock Alarmo เนี่ยมันแบบ มันเปลี่ยนการนอนของเราไปเลยอะแบบว่า บางครั้งเราก็อยากที่จะเข้านอนเร็ว <laughs> เพื่อที่จะฟังเสียงกล่อมจากเพลง ซึ่งบอกเลยว่าเสียงกล่อมของ Zelda Breath of the Wild แล้วว่าดีที่สุดรองลงมา Mario Odyssey นาฬิกาปลุก Nintendo อันเนี้ยมันเปลี่ยนเราจากคนที่ snooze เกือบชั่วโมง หรือบางครั้งเป็นชั่วโมงกว่าจะได้ลุกออกจากเตียง ทำให้ แผนต่างๆในชีวิตของเราวันนั้นอะแบบ โดนผลกระทบจากการตื่นสายไปด้วย อันนี้เปลี่ยนเลย เราไม่ตื่นสายอีกแล้วอะ อย่างที่ได้โชว์ไปว่า ไม่กี่นาทีเราก็ลุกออกจากเตียงได้แล้ว และทุกเช้าให้เราตื่นมาด้วยเสียงของ Nintendo Sound Clock Alarmo มันรู้สึกเหมือนเป็นการเล่นเกม และเป็นการทดลองด้วยว่า เอ้ย ถ้าเราขยับเยอะน้อยเท่านี้เสียงจะเป็นยังไงนะ ถ้าเราไม่ลุกมันจะแบบเสียงจะดุดันขึ้นแค่ไหนนะ และในเมื่อจิตใจเราแบบจดจ่ออยู่กับการเล่น <laughs> เล่นเกมนาฬิกาปลุกนี่แล้วอะซึ่งมันไม่ใช่เกมด้วยซ้ำแต่มันเกมที่เราตั้งขึ้นมาเอง มันก็สนุกแล้วเลยอยากตื่นไปเลย สุดท้ายแล้ว อันเนี้ยมันจะเหมาะกับใครเราจะแนะนำไหม บอกก่อนว่าไม่เหมาะกับใคร ไม่เหมาะกับคนที่มี partner นอนในเตียงด้วย เพราะว่าการขยับของคนสองคน มันอาจจะทำให้นาฬิกาเนี้ยสับสนว่า เอ้ย มันกำลัง detect การเคลื่อนไหวของใครนะ และถ้าเกิดทั้งสองคนอยากตื่นในเวลาที่ไม่ตรงกัน สมมติ เราหยุดนาฬิกาด้วยการลุกไปละ ยังเหลืออีกคนหนึ่งอยู่ในเตียง นาฬิกาก็จะเข้าใจว่า เอ้ย เราแอบกลับมานอนต่อหรือเปล่า มันก็จะดังอีก โดยที่ใช้เสียงที่ดุดันขึ้น แต่เราจะแนะนำนาฬิกาปลุกอันนี้ให้กับคนที่ 1 เป็นแฟนคลับของ Nintendo ซึ่งเราเป็นหมวกมาริโอ เสื้อมาริโอ นาฬิกามาริโอ และ 2 นอนคนเดียวในห้อง สำหรับเราเราว่ามันเป็นการลงทุนให้ชีวิตของเราดีขึ้นน่ะ ให้ตื่นตรงเวลาขึ้น ตื่นมาเหนื่อยน้อยลง ตื่นมาสดชื่นขึ้น โอเค ถึงแม้มันอาจจะหาซื้อยากหน่อยนะ เพราะว่าคนที่ซื้อได้ตอนเนี้ยก็จะมีเฉพาะ คนที่ไป Nintendo Store ที่นิวยอร์ก โอซาก้า เกียวโต โตเกียวได้ ที่ยุโรปก็มีมั้ง ไม่แน่ใจ และ คนที่อยู่ เมืองนอกที่มีร้าน Nintendo จริงๆอ่ะ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ ถ้าตัวเองเป็นสมาชิก Nintendo Online Service อันนี้เราอยู่เมืองไทยแต่ว่าเราหาซื้อมาได้ในราคาที่โอเคอยู่ ไม่แพงเท่าร้านอื่น เพราะเราเจอร้านเดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง Nintendo บอกว่าตั้งแต่ต้นปี 2025 เนี่ยจะ วางขายในตามร้านค้าต่างๆ ในต่างประเทศและ เช่นแบบอเมริกาและญี่ปุ่น อาจจะหาซื้อได้ตาม Target ตาม Best Buy อะไรพวกนี้ แต่บอกได้เลยว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราอยากตื่นมาฟังเสียงมันทุกเช้าเลย เพราะว่าเป็นการตื่นที่สนุกมาก และนั่นแหละก็คือวิดีโอนี้นะ ขอบคุณทุกคนมากที่ดูจนถึงตอนจบ แล้วก็อย่าลืมเช็ควิดีโออื่นๆของเราด้วย เราจะ รีวิว Google Pixel 9 เป็นสิ่งต่อไปแล้ว ขอบคุณมาก เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า